สวัสดีครับ มื้อนี้ขนมจีนครับมื้อนี้เมนูข้าวปุ้น สาวอุดรเพิ่นเฮ็ดไว้ครับ เป็นเส้นของเวียดนามครับ เส้นจะเหนียวขาว นิ่มดีอยู่ครับ เส้นของเวียดนาม
เอาหยังบัดนี้
อืม
กินเส้นข้าวปุ้นบ่
อืม
เปิดไฟแห้งแท้
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวมันฮ้อน นี่ครับน้ำยาปลา น้ำยาปลาทูครับ เข้มข้นครับ ใส่ลูกชิ้นปลา กับผักหลายๆครับ แตงถั่วงอกกะหล่ำ ถ้ากินผักหลายมันแซ่บแล้วครับข้าวปุ้น แต่มันอยู่บ้านเราก็จะมีปีกล้วย โอ้ยแซ่บขนาด
กินกับกะปิเข้ากันปานหยังพริกหน่วยใหญ่ๆเลย
กินก่อนกินข้าวแลงครับ แต่ว่าข้าวแลงยังบ่รู้ครับว่าสิกินกับหยัง อืม ใส่ลูกชิ้น รสชาติสิจัดจ้านแน่นอนครับ ก็จะมีขิง ซื้อมาจากร้านไทยครับ ใส่ ใส่ขิงไปนำ อื้อหือ ร้อนๆเลยครับ พอแล้วครับ ปิดไว้ เออ ลืมถ่ายห้องใหม่ให้เบิ่งครับ นี่ห้องใหม่ ที่ย้ายมา ย้ายมาอยู่เดือนกว่าแล้วครับ ย้ายจากห้องเก่ามา เดี๋ยวนี้ห้องนอน อันนี้เป็นห้องน้ำครับ ที่เป็นประตูออก แล้วก็จะมีสองห้องนอนครับ นี่ห้องนอนที่ผมอยู่ หนึ่ง หนึ่งห้องนอน ห้องน้ำ นั่นประตูออก แล้วตรงนี้จะเป็น นี่ครับ ประตูอีกประตูหนึ่งจะเป็นห้องที่ผมนอน ส่วนนี้จะเป็นครัวครับ นี่จะเป็นครัว ส่วนตรงนี้จะเป็น เครื่องซักผ้าครับ แล้วก็ ที่ตากผ้า ติดเซเว่นครับห้องใหม่ แต่ว่าอากาศเย็นครับ ตอนนี้อากาศ ติดลบครับ อากาศหนาวแห้งข้างนอก มันอยู่ในห้องก็เปิดพื้นอุ่น ครับอุ่นดีครับ กินข้าวปุ้นก่อน อืม ไม่กินข้าวเปล่า กินข้าวปุ้นก่อนถ่ายคลิปอยู่ นี่ครับข้าวปุ้นเฮาแซ่บๆ กิน กินแล้วก็กิน กินข้าวต่อครับกินแล้ว ขนมจีนถือว่าเป็นออเดิร์ฟครับ สวยเงี้ยเลย อื้อหือแซ่บ แตงเกาหลีหวานเนี่ยครับแตงเกาหลี โดนได้กินเที่ยนึงครับข้าวปุ้น บ่ค่อย มีเวลาเฮ็ด ทำงานตลอดครับวันหยุดก็ บ่ค่อยมี เฮ็ด โอ ที ครับ โอ ที รายได้พิเศษ นี่ครับแซ่บๆ กะหล่ำก็หวานอย่างไงกะหล่ำเกาหลี อืม แซ่บขนาด คำใหญ่ๆเลยครับ อืม นะครับพริก บ่เผ็ดหรอกครับ ไม่ใช่ซื่อ มาปั่นกันครับกินหมกถั่วครับ กินหมกพริก แต่ว่ารุ่นเผ็ดๆก็มีอยู่แต่ว่าก็บ่เผ็ดส่ำบ้านเรา ลูกชิ้นปลาจากร้านไทยครับ ของเกาหลีจะมีแต่แบบเป็นแป้งๆเป็นบ่รู้ว่าเขาเอิ้นอิหยังบุนี่ สาวอุดรว่าให้กินพริกกับกะปิมันสิแซ่บว่าซั้น อ้ายบ่รู้ว่าเห็นหน้าอยู่บ่นะครับเมื่อกี้นะ <laughs> นะผักหลายๆ อืมเอาเลยครับ ยังเหลือหลายครับกินได้อีกหลาย นี่แหละครับ รีวิวให้เบิ่งห้องใหม่นำ ดีครับ ห้องใหม่ เพราะว่ามันแยก ห้องครัวต่างหาก ที่นอนต่างหากครับ ห้องใหญ่กว่าเก่า เถ้าแก่เช่าให้คือเก่าล่ะครับ ครับ คลิปนี้ก็ ขอลาส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคนเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ